สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม gongza นะครับนี่ในเกม Overwatch สอง พี วี พี Beta กันอีกแล้วนะก็วันนี้จะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งที่ก็เป็นตัวละครแท้งที่มีการปรับในส่วนของ look ใหม่แล้วนะครับสำหรับวิสันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแท้งที่นะตอนนี้ก็ปรับให้เรียกได้ว่ามีความสามารถมากขึ้นนะครับใน Overwatch สอง นะโอเคซึ่งก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับแปลใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Apex Legends Mobile นะครับ เติมเงินผ่านทาง Codashop นะครับ โดยผ่าน Coda Cash นะครับ รับเงินคืนทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่เล่น Apex Mobile นะฮะ เติมผ่าน Codashop บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผม อย่าลืมจัดกันเลยนะครับ ใครเล่น Apex Mobile ห้ามพลาดฮะ หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ในส่วนของวิสตันนะครับ ตอนนี้ก็ skill เอ่อปืนเนี่ย ปืนหลักเนี่ยที่ปกติจะเป็นช็อตเฉยๆใช่ไหมตอนนี้ก็มีคลิกขวาได้แล้วนะครับ เป็นการยิงช็อตที่ไกลขึ้น ถือว่าดีมากนะฮะ แล้วก็ ultimate เหมือนเดิมครับ Primal Rage แล้วก็ Jump Pack ที่เป็นการกระโดดใส่แล้วก็ทำ damage แล้วก็ในส่วนของ barrier นะครับ ก็ทุกหลักๆก็จะเหมือนเดิมหมดยกเว้นปืนที่สามารถยิงระยะไกลได้แล้ว เพราะปกติวินสตันนี่เป็นตัวละครที่ถ้าจะจัดการศัตรูต้องเข้าไประยะใกล้อย่างเดียว ดังนั้นก็เพิ่มในส่วนของระยะไกลขึ้นมานะครับผม โอเค ไปลุยในเกมกันดีกว่าครับผม มาครับผมนะสำหรับในส่วนของวินสตันนะ ที่ตอนนี้คลิกขวา จะใช้เท่าไหร่สิบสอง แล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ ก็คือจะมีเวลาของมันก็คือชาร์จยาวๆไม่ได้ครับ นี่ฮะ นี่คลิกขวาค้างอยู่นะ อ่า สามารถยิงช็อตได้ระยะไกลแล้วก็ถือว่าดีนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทำให้วินสตันเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นแบบในระยะไกลก็คือสามารถยิงสู้ได้ อ่า ก็คือยิ่งน่าจะยิ่งชาร์จ damage เออยิ่งชาร์จเยอะ damage ยิ่งแรงนะฮะ ฮึบไปฮะ let's go let's go
It's about to get real.
โอเค ผมว่าน่าจะมาขวากันไหมชาร์จรอเลยฮะ อ้าว เอาอ้อมหลังกับเพื่อนสวัสดีครับ เออได้ไหมมี damage อยู่ไหมสวัสดีแอดครับ ไอ้ยา ยิงยากอยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่ ตาย หุ้ย มี damage อยู่นะ อ้าว อ่ะ อ้าว ทำไม ทำไมยืนอย่างงั้น เอ้า อะไรฮะ โยนเกมเหรอ สวัสดีเพื่อน ถึงไหมระยะนี้ถึงไหมไม่ถึงเนาะถึงก็คงโกงเกินไป <laughs> อุ้ยครึ่งหลอดนะเทเซอร์ ก็แปลว่าน่าจะ อืมช็อตเลยครับช็อตตัวนี้ก่อนเลยฮะ ช็อตเลยครับผมตายฮะ จริงๆเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าน่ารำคาญมากครับถ้าเล่นแบบ หาจังหวะดีๆเล่นอ่ะ อัดหน้าดิครับอืม ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อยอืม <laughs> ว่าไงครับ เอ้ยระยะไกลได้นี่ก็น่ากลัวนะผมว่าลิงน่าเล่นขึ้นเยอะเลย เออ ต่อยมาเพื่อนต่อยมาถ้ายังไม่ชนกำแพงไม่เป็นไรครับมา เออไม่โดนว้านี่ไปมาละ เขาบอมเหรออุ้ยไม่โดนโหโชคดีไป เออ ยิงมาครับยิงมาฮะ อ่าวางได้ไม่เป็นไรฮะไม่รีบไม่ร้อนฮะโอเคกลับก่อนฮะ เดี๋ยวจะมาละอ้าวเพื่อนเราลุยแล้วเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะชอบว่ะชอบชอบไอ้นี่ไงเฮ้ยโดดใส่อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยอย่างนี้เลยวะ เมโดไซตายแน่นอนผมบอกเลยว่าไม่รอดฮะ ช็อตหน่อยขอช็อตหน่อยอี ช็อตหน่อยช็อตหน่อยช็อตหน่อยอี <laughs> โอเคเพื่อนเออ สนุกสนุกดีอ่ะเฮ้ยเปลี่ยนการเล่นไปเลยนะเนี่ย รู้สึกคนละ feel เลยครับคนละ feel กับที่แบบผมเคยเล่นแบบปกติถ้าเล่นตัวเนี้ยมันจะแบบมันจะอีก feel นึงอ่ะอุ้ยโดนด้วยอ่ะ เอาดิ เอออุ้ยโดนด้วย มาปะล่ะเย้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า โอเค มาเลยครับผม ultimate มาแล้วเนี่ย ไม่โดน ไปไหนแล้วครับเพื่อน กลับเปล่าโอ้ไม่กลับตายนะ เอออัดหน้าไปครับนี่แน่ ขอหน่อยดิ เออถ่ายมอนเรกแล้วกันฮะ เออ ไอ้ยาตายแล้วผมตายแล้วรอบนี้ไอ้ยา <laughs> อุตส่าห์ไพมอนเรก Let's go สนุกดีอะ <laughs> สนุกดีครับ รู้สึกเหมือนแบบเหมือนไม่ได้เล่นวินสตันเลยอะเหมือนเล่นวินสตันแบบวินสตันเวอร์ทูดูดิยิงโดนด้วยนะแปลว่ายิ่งไกล damage ยิ่งลดนะฮะแต่ยิงได้อะ โอเคเลยเพื่อน มาเลยครับ ตีไปก่อนโอ้บ๊อบว่ะ ยิงพี่เลยเหรอ เอาเอาให้ตายโอ้มันก็พาเช่นกันฮะ หันกันไปก่อนฮะ reload ก่อนนะครับ reload ก่อนนะครับมันก็เอา เอาให้ตายก่อนเอาแล้วนี่เขาเดินติดอะไรเพื่อนฮะ จีฮะเออช็อตครับช็อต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 อัดหน้าไป ว่าไงล่ะครับน่าจะได้ล่ะ team kill แบบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยฮะ มาเลยนี่ช็อต <laughs> ชอบจังชอบจังนี่ช็อต <laughs> เออ โอ้ชอบชอบไปครับลุยกันต่อ ชอบนะอ๋อมันกดคลิกขวาทีอ๋อคลิกขวาทีเดียวก็แปลว่าประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เนี่ยนี่คือคลิกขวาทีเดียวนะครับแบบคลิกแล้วคลิกแล้วปล่อยเลยคลิกทีเดียวเลยก็คือแบบไม่จำเป็นต้องชาร์จก็ได้นะ นี่อัด นี่ไง อ๋อแต่ถ้าชาร์จก็จะแรงขึ้นใช่ไหมอ๋อโอเค อันนี้อะไรล่ะครับผม เออ สวัสดีเพื่อน นี่ไงช็อตช็อต <laughs> ช็อต นี่อะช็อตอย่างเดียวผมมาตอนเนี้ย ไปเลยเพื่อนอ่าช็อตช็อต ไปไหนแล้วเพื่อนฮะ เออไปไหนไปไหน หิวคิวจะจัด นี่อะช็อตไม่โดนโอ้ยวิกฤตว่ะ ขอหน่อยดิเพื่อนโอ้ยอย่ากลับก่อนอ่าฮะ ไม่รีบไม่ร้อนฮะไม่รีบไม่ร้อนโอเคกลับก่อนฮะโอเค เออต่อยเยอะจะตาย ไอ้ยาไอ้ยาหนีไม่ได้เลย ไป เราต้องคลิกซ้ายบ้างเนาะ <laughs> คือบางจังหวะเนี่ยคลิกขวาผมว่ามันเอาไว้แบบจัดการตัวที่จะหนีดีกว่านะฮะหรือว่าตัวระยะไกลๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าระยะแล้วยังเรายังไม่เข้าอ่ะถ้าเราเข้าแล้วผมว่าคลิกซ้ายน่าจะมีประโยชน์กว่านะฮะ มาเลยเพื่อนเออ โอ้ยอ๋อเกาะไม่มาโทษทีคำนวณเวลาผิดไม่ไรฮะอย่างน้อยก็เพื่อนเข้าได้ ได้เหรอ อ้าวเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยทำไมอยู่ใน interface interface หายไปอ่ะ เฮ้ยทุกคนที่ผมไม่ได้กด alternate Z นะ อ่ะอ่ะ อ้าว อันนี้คือ bug เหรอ อ้าวคือผมไม่เห็น อะไรเฮ้ย เฮ้ย เล่นมาตั้งแต่เล่นมาตั้งนานเพิ่งเคยเจอ bug นะเนี่ย เนี่ยแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ว้าว คือผมไม่รู้เลือดตัวเองนะเนี่ย ไม่รู้เลือดศัตรูด้วยโอ้โหตายตายทำนี้ตายแล้วมันใคร <laughs> kill feed ก็ไม่ขึ้น kill feed ก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นนะตอนนี้ โอ้โหใช้ใจสู้รัวๆแล้วคราวนี้นะ ไม่รู้เลยอะ ผมไม่รู้เลยเหรอเนี่ยนี่คือผมไม่รู้จริงนะ <laughs> อะไรเนี่ย ไอ้ยา มาเลยเพื่อน เออช็อตช็อตไว้ก่อน เออรู้ว่ายังไม่ตายฮะเออเล่นอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะ ไอ้ยาก็จะอืมแล้วใครตายบ้างอะ ไม่รู้เหมือนกันฮะนี่ผมจะตายหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ <laughs> เออจะตายอย่างเงี้ยจะตายแล้วอย่างเงี้ยจะตายแล้วไอ้ยา หวังว่าจบอันนี้แล้วน่าจะหายใช่ไหม ต้องกดกดแท็บดูก็ไม่รู้ <laughs> เอาที่เป็นมาแล้วเหรอผมไม่รู้เลยอะ ไพมอนเรกไป อือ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 ตายโอเคไพมอนเรกไป อือ เออมา ช็อตครับช็อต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 โอ้โห นี่คือจบยังวะ <laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้เวลาเลยอะ ไม่หายด้วยอะอะไรวะเนี่ย สงสัยต้องรีเกมครับ <laughs> เออมาลองเล่นอย่างนี้ดูครับเรียกว่าเป็นการทดสอบความสามารถตัวเหรอครับ เหรอ คือถ้าบอกว่าเอ้ยพี่กด Alternate Z หรือเปล่าเนี่ยผมกด Alternate Z จะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะไม่มีอะไรขึ้นเลยฮะแต่นี่นี่ยังไม่กดนี่คือกดกลับแล้วนะฮะ ไงล่ะฮะ ไอ้ยา นี่คือการเล่นโอเวอร์แบบสมจริงนะโอเคครับผมโอ้ ฮิวไว ฮิวหน่อย ไอ้ยาคือไม่เห็นอะไรเลย โดดมามีคนตายด้วยเหรอเออ มันขึ้นไม่ได้เพื่อนโอเค โดดได้ยังอ่ะ น่าโดดแล้วมั้ง <laughs> วันนี้ทุกคนน่าจะดูอะไรแปลกๆกันนะครับผมบอกเลย เออแล้วผมจะแบบให้ดูด้วยนะแพ้ชนะผมก็จะให้ดูครับ <laughs> ว่าแบบโอ้ดูดิ ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน โอเคฮะ ฮึบโดดมาอึ๊บอือช็อตครับช็อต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 ได้อยู่ เย้ยต่อยไม่โดนหรอก โดดมา นี่ใช้ใจเล่นแล้วครับ <laughs> ใช้ใจเล่นรัวๆแล้ว เออ นี่ไงช็อตใส่โอ้โหไม่รู้เป้าตรงกลางด้วย <laughs> เออโอ้ต่อโอเค เออมาช็อตมาช็อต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  ultimate ไปยังต้องกด Tab ดู ultimate เลย โอเค อือช็อตอันนี้โดนอยู่เออ เออมีโล่ครับผมมีโล่ฮะ เออโดนไหม ไอ้ยาไม่โดน เออช็อต เต็บแรดแอดแล้วเพื่อนได้ไหมน่ะมันได้ปะน่าจะได้ปะ เออ ไอ้ยาไม่ไม่เห็นเลือดอันเดเบได้ยังอันเดเบได้ยังไม่ได้ยังฮะ <laughs> เจ็ดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยขึ้นแล้ว kill cam ขึ้นแล้ว kill cam ขึ้นแล้วงั้นผมมาขึ้นแล้วดิอ่ากลับมาแล้วครับทุกคน <laughs> กี่เป็นเรียกว่าโหมดสมจริงใน Overwatch นะเป็นแบบว่า ดี แอล ซี เสริมนะสำหรับคนที่เล่น Overwatch มานาน <laughs> ไม่ใช่ก็เป็นมันบั๊กครับมันบั๊ก Ready to me ไอ้ยา มาดิครับ ก็มาดิครับไพมอนเรครับอืมอือเอาให้ตายตัวนึงไม่ตายกูไม่ตายอ่ะ เล่นยากจังเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ยากมากนะ ใครบอกไม่ยากนี่ลองดูนะลองกด Alternate Z เล่นดูนะเขาจะรู้เลยครับว่ามันยากขนาดไหน <laughs> ไม่รู้ skill ไม่รู้เลือดไม่รู้อะไรเลยนะ ไอ้ยา ไอ้ก็อยู่ไหมโอ้โห จังซี่เลยนะ ต่อยออกนอกไปเลยนะ ผมมาแล้ว ก็มาเลยแล้วกันครับ เออช็อตเยอะอ้าว โทษที เอาให้ตายเลยครับรออะไรล่ะฮะอย่างนี้ ช็อตมาเพื่อนช็อตช็อตมาเร็ว เอาริปเปอร์ ไปไหนละเพื่อน โอ้โห มันโอ้ผมไม่ไหวอ่ะ คือเข้ามาแล้ว damage มันไม่เคลียร์ฮะ มันมันทีเดียวไม่ตายไง มันต้องแบบให้เพื่อนช่วยหน่อย อ่า ช่วยเพื่อนไม่ทันอีก ไอ้ยา ต้องรออ่ะ ไอ้ยา ต้องรอ โอเคไพมอนเบรกจะมาละไพมอนเบรกจะเข้าแล้วครับเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ไปแล้วครับ เออ ตายอย่างนี้ผมตายฮะไพมอนเบรกครับ เออ เออ ปัดลงไป ปัดลงไป เออ สวยมาก โอ้โหก็ยูมา โอ้โห ไม่น่ารอดสภาพนี้ โอเค <laughs> โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับ ครึ่งเกมครับที่ผมแบบไม่เห็นอะไรเลย โอเค ลุยกันต่อเกมต่อไปครับ <laughs> วันนี้มาโชว์บั๊กมาโชว์บั๊กนิดนึงนะครับผม เฮ้ยแต่ลิงเล่นสนุกจริง อันนี้ยอมรับครับ มาลุยกันต่อนะครับ หวังว่าจะจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้แล้วนะ ไม่เอานะเกมที่แล้วอ่ะ คือเล่นยากนะ คือมันเล่นยากมากแล้วเสียจังหวะมากครับ เพราะไม่รู้อะไรเลย เลือดก็ไม่มี <laughs> เรื่องผมอารมณ์แบบโหมดสมจริงนะ เรียกว่าเล่นเกมโหมดสมจริงนะ โอเคฮะ เกนจิคุง เกนจิคุง อ้ยา อ่าก็ได้อยู่นะ เกนจิคุงเกนจิคุง อ้ยา อ่าแล้วผมติดอะไรเนี่ย โอ้ ติด ติดเขาเรียกว่าติดที่เรารถเมล์ฮะ มาแล้ว เกนจิคุง เออ โอเค เอากูตายมั้ยน่ะไอ้ยาโอ้โหลำบากลำบากอยู่ลำบากอยู่ เออต้องใส่ซับต้องใส่ซับต้องใส่ซับอือหือ จะตายแล้วตัวหนึ่งอ่ะ เออช็อตได้ สวยครับไปฮะ มาเลยเพื่อน ช็อตเลยครับผมรออะไรล่ะ นี่อะช็อตอ่าโอเค เอาเกนจิเกนจิหนีไม่ได้อันนี้แต่จริงเป็นหนึ่งตัวที่จัดการเกนจิได้ดีเพราะว่าไอ้ตรงช็อตเนี่ยเกนจิไม่สามารถทำอะไรได้ฮะ มาเลยเพื่อน อืมว่าไงครับว่าไงครับเกนจิคุง ultimate มาแล้วครับ อืม โอเคฮะรอรอรอไว้รอไว้ไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วโอเคไปไหนละ นี่แน่อ้าวโธ่ ผมอยากจะยิงคลิกขวาแต่เกนจิซะหน่อยนะครับไว้ฮะ Move the payload yeah let's go Hero never die โอ้ว่าจะเป็นมาแล้วอ่ะดาวก็มีคำมีปะเนี่ย ไม่น่ารอดภาพนี้ นี่เอาใส่นี่ก่อนเลยฮะ เออจะตายแล้วน่ะ ไพมอนเรทสักหน่อยมั้ยล่ะเพื่อนมา เอาเอาพาก่อนเลยฮะพาเอาเอาพาให้ตายก่อนโอเคสวยแล้วมา จริงๆไพมอนเรทได้สักตัวนี่ถือว่าโอเคแล้วครับจริงมาดิครับก็มาดิครับพี่น้อง โอเค ช็อตไปฮะ เออช็อตช็อตเมอร์ซี่แล้วกันนะช็อตเมอร์ซี่แล้วกัน นี่ต่อยหน้าทีโอเค ว่าไงล่ะเพื่อนโอ้เยอะเยอะยาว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  เน้นดันเน้นดันฮะให้ให้เพื่อนดัน <laughs> ฝั่งนู้นปล่อย Tactical Voicer ไปเลยฮะ โอเค แอบไว้แอบไว้แอบไว้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นี่แน่ นี่แน่ ขนาดละ reload ก่อน reload ก่อนยืดมามามา เอา ไอ้ยาผม <laughs> แล้วผมโดดไปเต็มที่เลยยูจินโอเคโอเคฮะ ไอ้ยาตายครับอย่างงี้ไม่น่ารอด Dragon Become Me แล้วเพื่อนตกลงข้างล่างฮะโอ้โห เหงาเลย ยิงเป็นคนเดียวเหรอฮะ ยิงเป็นคนเดียวเหรอครับ อืมยิงเป็นคนเดียวใช่มันยิงเป็นคนมันยิงมันยิงไกลกว่าเรา ได้แค่ระยะกลางๆนะแต่ก็ถามว่ายิงได้มันก็ยิงได้นะเนี่ยเนี่ยช็อตได้ ช็อตได้ไปจะ move the payload กันเถอะเพื่อนๆเอา ไอ้ยาโดนดันมันอะ เออ ไอ้ยาไอ้ยามาดิครับสวยอยู่ ไปแล้ววะ ผมนี่ผมผมผมมาเพื่อไม่ไม่ให้มันมาชุบนะ เออมา อ้าวแล้วเอ้าเพื่อน payload payload บ่มีใครสนใจเบย ไม่มีใครสนใจ payload เลย <laughs> เป็นด่านที่ payload โดน โดนทุกคนต่างหนี ไม่ <laughs> มีใครสนใจ payload เมื่อกี้ นึกว่าจะดันกันมาแล้ว นี่อะช็อตใส่หน้าไปเลยครับ มาช็อตไปก่อนช็อตไปก่อนมา It's go time ไปแล้ว It's go time เย้ยโดดใส่ โอ้โหตายไหม ไอ้ยา มีโรไตอีกฮะไอ้ยา ยูจินอีกเหรอ เออ จะตายแล้วนะนัดเดียวโอ้โหไม่ไม่ตายอีกแล้วมันไม่ตาย ช็อตเกนจิคุงอย่างเดียวแล้วโอ้โห เออทำไมบูทแคสซิดี้วะ อ๋อแต่แคที่ฆ่าได้ก็โอเคแล้วก็เอาเนี่ยตายฮะตายแล้วโอเคอย่างเงี้ยก็สบายแล้วครับ support มันตายแล้ว Tactical Visor แท็กฮะ Tactical Visor เหรอน่าจะมาเดมาเด <laughs> คุณคิดว่าคุณจะยิงสู้กับผมเหรอผมก็สามารถยิงใส่คุณได้นะฮะ จริงๆเป็นด่านนี้เป็นด่านที่มีปัญหาหลายรอบแล้วฮะแบบไม่มีใครดัน payload <laughs> เพื่อนเออดันแล้วนะดันแล้วนะโอเคนะถ้าถ้าดันแล้วจะไปช่วยนะ โอเคครับอืมยิงไปก่อน ยิงไปก่อน เออ Primal Rage ดิครับ พาร์ทเลยเหรออ้ยา ปัดครับปัดออกไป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  มาครับจีเลยจีเลยไปไหนแล้วเพื่อน ตายเนาะ อ่ามา ช็อตดิครับ ช็อตดิครับมันวันนี้กันไม่ได้นะเพื่อนนะ คุณว่าใครโค้มเหรอ เอายืน <laughs> ยืนรอเลย เอานุ้ยโค้ไปไปดันดัน payload ต่อ <laughs> ไม่มีใครดันเลย ไปแล้วเพื่อนรอรอผมรอครับผมรอ สักทีดิฮะสักทีดิฮะ นี่ไงช็อตสักทีดิช็อตสักทีเออมาเด็กครับมาเด็กครับมา เรียกว่าแลก ultimate กัน เซฟแรดแอดแล้วเอาแล้ว ไอ้ยา I got you in my sight ต่อเลยเหรอ แต่ว่าคือกะเอาเอาจบเกมแล้ว ไม่เอาดิเพื่อนไม่เอาไม่เอาเยอะเออเอาติดโดดโดดติด มีฮิวตั้งแปดสิบ damage โอ้ เพื่อนชุบเหรอขอบคุณครับ นิดเดียวนะเมื่อกี้ เพื่อนใจเย็นใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง เออโอเคฮะ อืม ต้องจัดการไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยไม่โดนสไตล์อือหือเอาอีกแล้ว ไอ้ยา โอ้ไม่ไหวมั้งเพื่อน มาฮะฮิวอีกแล้วตายที่เดิมปะเนี่ยโอ้ ตายที่เดิมเลยเลื่อนมาหน่อยนึง แล้วใครที่ยืนทำอะไรเนี่ย เอา เอาเพิ่งมาโอเค Tactical Visor มาแล้วโอเคมามา ตายนะตัวหนึ่งสวยครับอย่างนี้ Tactical Visor แล้วครับ จีเลยครับจีเลย อ่าดิครับ Primal Rage ดิครับรออะไรล่ะฮะ อืมไปไหนล่ะเพื่อน น่ารำคาญจริงวะเฮ้ย เออตายที่เถอะเอายิงอาจยิงอาจตัวเองตายด้วยไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็มันก็เสีย ดี พี เอส ด้วยเหมือนกันนะเรียนวิ่งมันวิ่งไกลมากเมื่อกี้ โอเค มาดิเพื่อน อ้ายา หนึ่งนะครับ เออ เอ้ากระโดดใส่อาณา วอลลี่ใคร วอลลี่วอลลี่แล้วยูจินอีกแล้วอือหือ โอ้โหไม่ไหวมั้งเมโทรไซอีกเหรอ จีกันเพื่อนจีมันจีมันเออ เออตายอย่างนั้นมันก็ตาย เออมา ไอ้ยา ช็อตแต่มันทีเดียวเพื่อนหืมมันรอด เราต้องรอก่อนรอก่อนรอเลือดก่อน รอเลือดก่อนรอเลือดก่อนนะ เอาเพื่อนเอามัน ได้ปะสวยมากโอเค สี่ สี่อันนา สี่อันนาโอ้โหต้องเอาต้องเอาเมอร์ซี่ว่ะ แต่ก็เอาเอานาก่อนอานาโอ้นาไม่มีฮิวแล้วอานาไม่มีฮิวแล้ว ไอ้ยาฮะ น่ารำคาญจริงๆเลยเพื่อนมา อย่างเงี้ยฮิวไม่ได้แล้วเพื่อนมาโอเคสวย เมอร์ซี่เมอร์ซี่น่ารำคาญอ้าว อ่ะโอเค <laughs> เรียกว่า เป็นการต่อสู้ที่เดือดมากครับรอบนี้โอ้โหแค่จอไม่หายก็ happy แล้วครับ <laughs> โอเคนะครับผม ดูเดือดครับดูเดือดโอเคนะครับผมสำหรับวินสตันนะโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่นะตอนนี้ผมว่า เอ่อที่ทำให้สามารถยิงไกลได้เนี่ยก็ยิงได้คือมันทำให้เอ่อวินสตันอ่ะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเล่นเนาะไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยเราต้องวิ่งไปจีอย่างเดียวแบบ only แล้วอ่ะคือคุณสามารถแบบว่าสมมติศัตรูจะหนีแล้วคุณคิดว่าคุณตามไม่ทันอะไรเงี้ยคุณสามารถคลิกขวาแล้วก็ช็อตใส่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีประโยชน์สำหรับ ใน Overwatch ภาคสองขึ้นเยอะนะครับก็ถือว่าผมชอบนะผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะในภาคแรกคือผมรู้สึกว่าคือบางทีมันหนีแค่ระยะหนึ่งอะเราเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเราไม่มีกระโดดอะเออแต่นี่คือหนีเหรอระยะกลางๆคือยิงช็อตใส่ได้เลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เจ๋งครับโอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันครับสำหรับวินสตันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดใจครับไปใจกล้องซ้ายผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่กันครับ สวัสดีครับ